ดีครับรุ่งเรือง
Channel
รีสอร์ท Channel ครับวันนี้เราจะมาเก็บ เราพูด
วันนี้จะมาปลูกโป๊ยเซียนแคระนะคะโป๊ยเซียนแคระมันเหี่ยวมากคิดว่ามันจะตายแล้วเราก็เอามันมาดูแลใหม่ค่ะจะแยกต้นมันออกนะคะแต่ก่อนมันอยู่ติดกันกับต้นเฟิร์น ตอนนี้นะคะ
ต้นเฟิร์นก็อยู่ที่ต้นเฟิร์นด้วย
คุณตากำลัง ปลูกโป๊ยเซียนแคระนะคะโป๊ยเซียนแคระเนี่ยเป็นไม้ที่หายากมาก คิดว่ามันจะไม่รอดแล้วเราก็เอามันมาบริบาลดูแลใหม่คิดว่าประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ใบจะเกิดขึ้นเขียวเลยค่ะเห็นไหมคะดอกเล็กๆเนี่ยดอกมันสวยมาก ตอนนี้มีใบอยู่ไม่กี่ใบ เดี๋ยวไปดูอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะเนี่ยดูกิ่งนี้นะคะเนี่ยแห้งอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะ เอามาใส่กระถาง ดินใส่ปุ๋ยขึ้นมา ใบก็จะเขียวขจีขึ้นสวยเหมือนเดิมเลยค่ะดูนะคะตอนนี้กำลังปลูกใส่ในกระถางโป๊ยเซียนแคระเป็นไม้ที่หายากมากค่ะ ถือว่าเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ นี่ปลูกเสร็จแล้วนะคะ
ไปหากระถางอีกอันหนึ่งมาปลูกกันนั่น
ก็ เอาน้ำ รดน้ำให้มันด้วย ดูต้นที่ปลูกเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ใบยังไม่ค่อยมี ต้นนี้ยิ่งเหี่ยวแห้งมากเลยดูสิคะเนี่ยมีใบอยู่ไม่กี่ใบ เดี๋ยวอีกประมาณ2 อาทิตย์นะคะจะมาให้ดูใหม่ ก็จะรดน้ำให้มันไว้นะคะแล้วก็เอาไว้ ในที่ แดด 50-50 ค่ะ โป๊ยเซียนเป็นไม้ที่ชอบแดดมาก อยู่ในร่มมันจะเน่านะคะ ตอนนี้
ใบ
ท่านผู้ชมจะเห็นใบมีอยู่ไม่กี่ใบนะคะเดี๋ยวถ้าใบขึ้นเยอะๆเดี๋ยวเราจะเอามาให้ชมอีก นี่นะคะลงกระถาง
ไม่ ค่อยเยอะหรอกดอก
เรียบร้อยแล้วค่ะ รอชมตอนใบมันเกิดขึ้นก็จะมีดอกสวยๆมาให้เราชมนะคะ
เรากำลังจะ ดูแลใหม่เพราะว่า มันจะเกิดกับเฟิร์น แล้วทำให้ รากเฟิร์นเข้ามา ทำให้ต้นโป๊ยเซียนแค่อันนี้มันไม่สมบูรณ์อันนี้คือต้นเฟิร์นเดิม ที่เขาอยู่ด้วยกันมา ทีนี้เราแยกและคัดแยกออกมา เพื่อจะให้เฟิร์นเขาสมบูรณ์ของเขาแล้วก็โป๊ยเซียนก็จะสมบูรณ์ของเขา วันนี้เอาแค่นี้ก่อนรุ่งเรือง Channel ขอขอบคุณที่เข้ามาชม อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe ด้วย กดไลค์ด้วยนะครับ Subscribe ด้วยขอบคุณครับ